แอมกำลังขับไปดิ เห็นแล้วครับ ออฟเลยครับ
อันนี้ชุดใหญ่
เกมนี้ดู ดูดีๆ
เอาที่มันโหลก ไปมาละแต่ลำโพงเพลงกันนะ
ต้อนรับทุกทุกท่านนะครับสู่บรรยากาศนะครับการแข่งขันฟุตบอล Youth League Academy สองพันยี่สิบสี่การแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนระดับรากหญ้านะครับจังหวัดพะเยา สนามหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ
ในแล้วนะรถแห่
ชิงถ้วยเกียรติยศนะครับของเลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพะเยาครับคุณกิตภพกันทมิตร ลูกชายของแก้วแหวนของท่านนายกสุมิตากันทมิตรนายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองพะเยา วันนี้บอลคู่แรกครับรุ่นสิบปี นาทีนักรักนักล่า ดู พีโน่ผู้รักษาประตูเสียไปหนึ่งประตูแล้วครับไว้ใจได้กามามาดูดีๆกังฟูพยายามจะไป เอช ที เอ็ม เอช ที เอ็ม นะครับ เร่งจังหวะมาดูว่า เอช ที เอ็ม วันนี้หมายเลขสิบทางด้านของ สมาร์ทครับ หมายเลขหกนั่นทางด้านของลาลุยแล้วครับลุยมา
เย้มา
เอาเลยครับคึกคักเลยครับคึกคักแล้ว
เตรียมตัวไว้รุ่นจ๋ามา
โยกได้ไม่ได้ครับหนองเล็งไส้นำอยู่นะครับหนองเล็งไส้
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะ
มาหยอดครับหยอดมาที่กังฟูครับมือมา เอ ที เอ็ม พยายามหนีหนีหนีได้ไหม เอ ที เอ็ม จะหนีแล้วครับตอนนี้ เอ ที เอ็ม พยายามเอาคืน
อากาศโปเตลากาเตโซแต่วัน
สมาร์ทนะครับสมาร์ทพยายามจะเร่งแต่ว่าหนองเล็งซ้ายต้องการหนี
ปล่อยเลยสกปรกเร่งของแท้บอกเลยว่าของจริงเอา
ดูนะฮะตาต้าไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ครับตาต้าผู้เล่นหมายเลขสิบหกครับ
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้วะ
เอาแล้วต้องดู มาหนองเล็งซ้าย เอฟ ซี โดยมีครูชัยครับวันนี้ตามโค้ชและถ่ายภาพครับมาจังหวะครับหนองเล็งซ้ายนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ดูดูหนีหนี เอ ที เอ็ม หนีหนีเอาคืน เอ ที เอ็ม ได้ไม่ได้ครับได้ไม่ได้ได้ไม่ได้
ลองมึงก็ดูทั่วกูจะถีบหน้ามึงมึงจะมาลู่เอาผม
มาคึกคักเหลือเกินนะครับต้อนรับท่านผู้ปกครองนะครับ
แหกหน้าเลยกูดึงมากระแทก
ทุกกำลังใจ
กระแทกอะฟันหน้า
เกมนี้ต้องลุ้นต้องดู
กระแทกกระโชกกระชาพร้อมกันเอาหนึ่งสองสามของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้
ป่านี้ ยังไม่ได้ครับพีโน่ เอาเลยครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ เจ้าทองทิพย์คู่ทีมหนองเล็งทำกินหนองเล็งทรายครับมากมายสวนลิ้นจี่
ไหนใครขี้เมา
รสดีมะพร้าวเผาครับ
ผมช่วงนี้ วัยรุ่นวัดโบสถ์ของแท้อยู่แล้วช่วงนี้
หวยใหญ่เลยกาจูมง มาทีมไหนจะมีองค์ลงจงมงจัดให้ เอ ที เอ็ม หนีฉีกหนีฉีกหนีฉีกหนีได้ไหมนะครับสีม่วงใน เอ ที เอ็ม นะครับทีมงานชุดใหญ่ เมื่อไรใจก็รอ
แกก็รู้ว่าคนของแท้
เดี๋ยวคู่ที่สองนะครับสองลมซ็อกเกอร์สคูล
ของแท้ของแท้เด็กว่า
สองลมซ็อกเกอร์สคูลนะครับกับ STM Academy
ของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่า
เกมนี้
ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่า
ลุยมาลุยมา
ของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้
เอาละครับ STM ดูทางด้านของนาวี นาวีวันนี้สวมเสื้อหมายเลขเจ็ด มาดูว่าสมาร์ทพยายามลุยมา ลุยมา เลยเลย
ช่วงนี้ แต่วงรั่นทุ่งสามารถติดตามความเคลื่อนไหว
เกมนี้
ตามกันด้วยแล้วกันครับ มา ไปกันต่อไม่รอช้าช่วงนี้
ตอนตอนรับทุกทุกท่านนะฮะสู่บรรยากาศ
สองมือชูขึ้นมาช่วงนี้ วอนวัยรุ่นวอนวัยรุ่นจัดให้ทุกท่านแล้ว โอ้โหขอบคุณครับ เกิดโมที่ยังเรินอยากรอมาชาปากแต่ยางนามันก้อยจะเกิดมา จากที่ชาโอ้ยจะทำ
แต่อยู่หน้าดัง
ไอ้เนี่ยยังเกิดจะรอเสีย ด้วยรวมรอใจจะไม่สมใจเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ที่ประทาเสียด้วยไม่ต้องโชว์ด้วยไม่ต้องเสียมาตกแรงเรือดอกเรือดอก
เกมนี้
จากตกรางโย จากตกที่ชา ปัดตกเปิดตราตามสา
ลุยมาลุยมาเลยครับมาจังหวะ
จากบอกเราน้อยมันจะโดนเรีย ไปยังแน่อาจารย์ประสาทนิดนะ
สองประตูต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้
อาเจประสาทเรียกฎหมายตามจับเรียชนหน่อย ระวังต้องเสียดอกเสียดอกราเออสวิงวอนไว้ล้นนุ่งสาวตัวชอบต้องตรามมาคอยกันตลอดมันนะโมลีกินลา
เอา
กระดองกระดอง ไอ้เนี่ยจังซอกนบรอใส่รอใส่เออ
เกมนี้
อีกหนึ่งรอบจัดให้สาวๆมาเกิดโมที่ยังเรินอยากรอมาช้า
สองประตูต่อศูนย์ครับจับตามองให้ดีจับตามองให้ดี STM ยิงครับโอหลุดมือเอาเลยครับจังหวะครับ
จะรู้สิ
เสียงเชียร์มาแล้ว
รอ
มาแล้วครับต้องดู
ไม่สอบ
เอาละฮะต้องดู
มอเตอร์ไซค์อาเจประชาเจียม
เกมนี้ก็ต้องดูนะครับว่า
ไม่ต้องจี
ใจสั่งมาลุย
เรื่องเรียเราให้เรียน้องรา จัดเข้าร่างยงจัดโนกีชาแต่ตกอาสราชาสารา
เกมนี้ครับ ป่าหวั่นไหว วาวุ่นหรือไม่
ฉันยง
ป่าพีโน่
จากมองเราช่วยไปช่วยมาเดียไว้
จ้องแล้วพีโน่ เอทีมนะครับ
อาแกประสาทนิดนะโถยาเสพติดอาจีประทาเทียกดไม่ตามจับเรียงโทษก่อยเกลียระวังต้องเสียเราเรือดองราเปิดสองเมืองวอนไปล้นลงสาวเปิดชอบดงราวนะคอยกันกระดาษมาเกลียโหลีกินลาหรือพัฒนากระดอง
ดูดีๆดูดีๆมีประตูหรือไม่
ไปไปไปขอบคุณครับ
โอ้ดูครับ
ขอบคุณน้องชายด้วยละกันครับผมช่วงนี้ ยังอยู่ต่อกันยาวๆครับผมช่วงนี้กับพวกเราทีมงานใจวงด้านทุ่งพิษณุโลก ฝากผลงานไว้ด้วยละกันครับ
ทุกภาพทุกช็อตนะครับวันนี้ต้อนรับ ฟุตบอลยุทธลีกอะคาเดมี่ สองพันยี่สิบสี่น้ำเงินในหนองเล็งทรายครับสองประตูต่อศูนย์ครับ สีม่วง STM Academy ถึงเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับ น้ำเงินในหนองเล็งทราย เอฟ ซี นำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ
เดี๋ยวครูหาน้ำให้ก่อนแป๊บนึง ขอแถวนี้แหละขอขอน้ำสักแพ็คหนึ่งนะครับ ขอขอขอน้ำให้เด็กสักแพ็คหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับกำลังไปเอากระติกน้ำอยู่
คู่ที่สองเต็มความพร้อมครับสองลมซ็อกเกอร์สคูล สิบสองปีกับหนองเล็งทราย เอฟ ซี
อ่าน้ำคนละขวดก่อนเดี๋ยวรอกระติกน้ำ โอเคทำดีแล้วทำดีแล้ว ครูขอเปิดคลิปก่อน <laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะผมต้องรีบอู้หน่อยเดี๋ยวจะต้องไปนัดแนะเด็กๆครับวันนี้เขาเปิดคลิปการแข่งขันฟุตบอลยูทลีกจังหวัดพะเยาครับเขาเป็นเจ้าภาพสนามที่สองสนามหนองเล็งซ้ายเทศบาล ตำบลแม่ใจครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป นัดแนะกับเด็กๆสักครู่แล้วก็เดี๋ยวก่อยอู้รายละเอียดกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ